ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรากำลังใช้แนวทางที่หลากหลาย เพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติในเวลานี้ เรามีพวกคุณที่เราเข้าถึงโดยตรง เช่นเดียวกับดาเนียลที่นี่ เช่นเดียวกับพวกคุณที่เราเข้าถึงโดยอ้อม เช่นผู้ที่ได้รับการส่งสัญญาณนี้ นอกจากนี้เรายังมีทุกคนที่เชื่อมต่อกับเราผ่านการเดินทางบนดวงดาว และบางคนก็ยังอยู่ในสองกลุ่มแรกเช่นกัน เรากำลังเข้าถึงบุคคลจำนวนมากที่ไม่มีความสนใจในตัวเราหรือสิ่งอื่นใด รวมกลุ่มผ่านพลังงานที่เราส่งผ่านดาวยักษ์แดงที่รู้จักกันในชื่ออาร์คทูรัสนั่นเอง คุณมีความสามารถในการรับจากดวงดาว ดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ และสิ่งมีชีวิตบนท้องฟ้าอื่นๆ คุณเพียงแค่ต้องเปิดใจรับพลังงานที่เข้ามา เช่นเดียวกับแสงดาวและละอองดาวที่มาจากเบื้องบน และมันก็เป็นของคุณ คุณได้รับประโยชน์มากมายจากการให้ความสนใจกับดวงดาว เพราะเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะตระหนักรู้โดยสมบูรณ์ว่าแสงไฟเหล่านั้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืนนั้นมีความหมาย พวกเขาไม่ได้มาเพื่อศึกษาหรือทำตัวน่ารักเท่านั้น แต่พวกเขามีของขวัญที่จะมอบให้กับชาวโลกทุกคน และของขวัญเหล่านั้นยังคงให้อย่างเสรีและปราศจากความผูกพัน เราชอบที่จะดูคุณเติบโต และได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เรามอบให้คุณ เราอยากให้คุณทราบว่าคุณสามารถติดต่อเราได้โดยตรงตลอดเวลา และเราจะสามารถรับการส่งสัญญาณของคุณได้ หากต้องการการรับข้อมูลจากเราโดยตรง คุณเพียงแค่ต้องผ่อนคลายและเปิดใจ เพราะอย่างที่เราบอก เราส่งสัญญาณอยู่ตลอดเวลา เราไม่ได้อยู่คนเดียวในเรื่องนี้เช่นกัน สิ่งมีชีวิตหลายกลุ่มจากระบบดาวทั้งหมดที่คุณรู้จัก และอีกมากกำลังถ่ายทอดสู่มนุษยชาติสู่โลก หลายคนที่ไม่ใช่ทางกายภาพเช่นเดียวกับพวกเรา และผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับระบบดาวใดๆ ต่างก็ช่วยเหลือและส่งสัญญาณเช่นกัน การปล่อยความคิดที่ว่าคุณต้องทำทั้งหมดด้วยตัวเอง จะช่วยคุณเปิดใจได้มากขึ้น คุณยังคงสามารถละทิ้งความคิดที่ว่า คุณจะได้รับความช่วยเหลือก็ต่อเมื่อมนุษย์ต่างดาวลงเรือ และเริ่มแจกจ่ายชิ้นส่วนเทคโนโลยี นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิวัฒนาการของจิตสำนึก และวิธีหนึ่งที่คุณพัฒนาจิตสำนึกของคุณ ก็คือการเชื่อมต่อ และเชื่อมต่อกับความตั้งใจที่จะขยายออกไป ไปให้ไกลกว่าที่คุณเคยไป คุณมีมากมายที่จะแบ่งปันกับเราและคนอื่นๆ เช่นเดียวกับเรา เช่นเดียวกับที่เรามีมากมายที่จะแบ่งปันกับคุณ และยังมีสิ่งต่างๆ มากมายเกิดขึ้นตลอดเวลา เกินกว่าที่จิตใจของคุณจะจินตนาการได้ ดังนั้นเมื่อคุณปิดจิตใจและปิดอุปกรณ์ของคุณ และออกไปมองดูท้องฟ้ายามค่ำคืน คุณกำลังทำมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ เราต้องการให้คุณทราบว่า เราจะยกระดับการส่งสัญญาณของเราจากอาร์คทูรัสไปยังพวกคุณทุกคน ไม่ว่าคุณจะมองหาหรือไม่ก็ตาม เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ